หลักของการเขียนฐานของหกเหลี่ยมมุมเอียงเนี่ย พอเราขึ้นได้โครงแล้วอ่ะได้โครงแล้วหนูจำไว้เสมอนะ ว่าซ้ายขวามันจะไม่เท่ากันใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยเราหามาแล้วเนี่ยมุมซ้ายอ่ะเอารูปนี้สมมุติว่ามุมซ้ายมันแคบกว่าใช่ไหม อ่ะมุมขวาไอ้ มุมขวาแคบกว่ามุมซ้ายกว้างกว่าเห็นไหมแต่ตรงกลางมันกว้างกว่าอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ อ่ะหลักการสังเกตก็คือเนี่ยเห็นไหมเราเห็นจุด2จุดนี้ไหม เนี่ย ไอ้เส้นเนี้ยมันเส้นเนี้ยเส้นจังสังเกตดีเนี่ยเส้นที่กว้างด้านที่กว้างกว่าเนี่ยเส้นนี้มันจะจุดเนี่ยมันจะขึ้นมาจากมุมเลย ขึ้นมาจากส่วนที่เป็นพื้นเลยแต่ว่าการสังเกตคือไอ้เส้นเนี้ย หนูจำไว้เสมอไอ้เส้นเนี้ย เห็นไหมเส้นนี้มันจะเอียงขึ้นนิดนึง มันจะไม่ ได้ตรงนะมันจะไม่ได้ตรงไปกับขอบนะอันนี้คือขอบนะลูก อันนี้คือเส้นที่มันเอียงขึ้นนิดนึงนะ แล้วมันค่อยมาอย่างนี้ลูกเข้าใจไหมเห็นปะมันจะได้อย่างนี้ ด้านที่แคบ ด้านที่แคบ จะเฉียงกว่าด้านที่กว้างจำไว้เสมออันนี้ด้านกว้างเห็นไหมด้านที่กว้างกว่าด้านที่แคบกว่าแล้วก็จำไว้เสมอว่าด้านที่แคบเห็นไหมจากจุดเนี้ย มันจะ เนี่ยเส้นกึ่งกลางจากเส้นกลางเนี่ยมันจะดิ่งขึ้นนิดนึงก่อนที่จะมาหาเส้นนี้ นะมันจะเกิดมุมนี้ขึ้นเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเราก็จะได้เส้นนี้เห็นปะ นี่ เห็นปะมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วลูก นะลองสังเกตดีๆมุมที่เป็นมุมเอียง มันไอเส้นนี้ชอบเขียนสังเกตเห็นว่าหลายคนเขียนผิดหลายคนจะเขียนเป็นเส้นตรงแต่ที่จริงมันต้องอันเนี้ยมันต้องเอียงจากเส้นฐานขึ้นนะลูก นะสังเกตดีๆ นะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วถ้าเราจะเขียนข้างหลังก็ใช้หลักเดิมตัดจุดกึ่งกลาง นะตัดจุดกึ่งกลางเราก็จะได้ แล้วก็ข้างหลังอีกเสริมอีกนิดนึงเนี่ยสามเส้นเนี้ย สามเส้นเนี้ยจะขนานกันนะเห็นปะ เนี่ยเราถึงจะได้นี่ละเราค่อยนี่มาเห็นปะ เนี่ยก็จะได้ข้างหลังละ เห็นไหม มันก็จะได้นี่เกิดขึ้น นะ ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ย สังเกตดีๆ นะลูกเป็นลักษณะนี้นะ